สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ผู้อ่านจะเปิดของชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมนี้สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งจิต ชาวราศีกุมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเป็นสมาธินะคะ เราจะจับไพ่ไปด้วยกันนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ออกมาเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องของ การเอาชนะนะคะ แล้วก็ การที่ เดี๋ยว ผู้อ่านจะเปิดให้ครบก่อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ไพ่ ค่อนข้างออกมาดีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ค่อยจะมีอะไรน่าห่วงมาก เอ่อ ช่วงนี้อาจจะมีนอนไม่หลับบ้างนิดหน่อยนะคะ มีความเครียด แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า สามารถจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายได้ในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะเป็น ถ้าในเรื่องของงานนะคะ เดือนมกราคมนี้ ชาวราศีกุมนะคะ สามารถทำงานสำเร็จลุล่วงได้นะคะ อุปสรรคใดๆที่เข้ามาเนี่ย สามารถที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยไม่มีสิ่งใดมาขวางคุณเลยนะคะ คุณจะสำเร็จชนะในทุกเรื่องในเรื่องของงานนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ ความล้มเหลวในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปแล้ว คุณจะจบสิ้นแล้วนะคะ จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนให้คุณทำงานได้ดี คนที่เข้ามาอาจจะเป็นนายที่เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นคุณแม่ก็ได้นะคะ สำหรับท่านใดที่คุณแม่ยังอยู่ คุณแม่จะเข้ามาให้การให้การสนับสนุนช่วยเหลือ อาจจะมาให้คำแนะนำนะคะ ถ้ามีปัญหาให้ไปปรึกษาคุณแม่ แต่ถ้าคุณแม่ไม่อยู่นะคะ หรือคุณท่านใดที่คุณแม่เสียไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ ไหว้หรือขอ อำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็บารมีของคุณแม่นะคะ ให้ช่วยปกป้องคุ้มครอง จะสามารถผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ ตำแหน่งไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ จะมี บริวาร หรือลูกน้องจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการเปลี่ยนทีม เปลี่ยนตำแหน่งนะคะในการรับผิดชอบงาน ซึ่งเปลี่ยนแล้วดีไหมดีนะคะ เรื่องงานจะค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็เงินทองจะไหลมาเทมาแล้วค่ะ ตอนนี้อะไรที่ไม่ดีนะคะ มันจะจบสิ้นแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เรื่องร้ายๆทั้งหลายที่เคยผ่านเข้ามามันจะจบลงไปละสำหรับเดือนมกรานี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อุปสรรคใดๆเนี่ยก็จะจบสิ้นไปนะคะ สิ่งที่คุณเป็นกังวลเนี่ยคุณจะมีความเครียดในเรื่องของ เอ่อปัญหาที่ผ่านมานะคะ ในปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องของการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดูนิ่งๆนะคะ ซึ่งมันจะจบลงแล้วค่ะ เพราะว่าความสดใสมันจะเกิดขึ้นนะคะ The Sun ขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็เดินทางนะคะ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันใดนะคะ เพราะว่า The Death ขึ้นกับ Temperance ตรงนี้ขึ้นมา จะทำให้การเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยเป็นไปในทางที่ดี เพราะว่ามี Page of Swords ขึ้นมา support ด้วยนะคะ มาช่วยสนับสนุนตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ The Death เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตคุณ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ โดยที่ไพ่โดยรวมทั้งหมดที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้เดือนมกราของคุณเนี่ยจะเจิดจรัสเหมือน The Sun เลยนะคะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้นในเรื่องของงานและเงินเป็นหลักนะคะ ตรงนี้ ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุม ท่านใดที่ เข้ามาชมคลิปนะคะ ราศีกุมตอนนี้เนี่ย เรื่องความรักยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากแล้วขึ้นมาไพ่จะเป็นหลักๆเลยในเรื่องของงานกับในเรื่องของ เอ่อเงินนะคะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา ซึ่ง ตรงนี้ผู้อ่านก็คิดว่ามันก็ดีนะคะสำหรับที่เราจะ เอ่อเริ่มต้นใหม่ๆสำหรับปีใหม่นะคะ เพราะว่าถ้ามีงานมีเงิน เดี๋ยวความรักก็มาเองนะคะ ความรักตอนนี้เนี่ยคือผู้อ่านอยากให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะ มีโอกาสสำหรับงานเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาตินะคะ งานที่ชาวราศีกุมทำกับ เอ่อต่างชาตินะคะ หรือว่าต่างต่างจังหวัดนะคะ สมมติท่านใดที่อยู่กรุงเทพและได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัด หรือไม่ได้ทำงานอยู่ในที่ที่เราประจำอยู่นะคะ มีโอกาสที่ดีค่ะ ถ้าคุณได้เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ คุณจะ เจริญรุ่งเรือง มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าได้ทำงานต่างประเทศกับไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนต่างแดน เอ่อ พวกนี้นะคะจะดีหมดเลยนะคะ จะค่อนข้างดีหมดเลย ทีนี้ ถ้าจะ ถามว่า เรื่องของโชคลาภนะคะ อยากจะถามเรื่องโชคลาภให้กับชาวราศีกุมสักนิดหนึ่งว่าเดือนนี้โชคลาภจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอจับขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ โอ้ โชคลาภดีนะคะ เป็น Page of Pentacles คุณได้เป็นมหาดเล็กถือเหรียญนะคะ โชคลาภพอมีนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคอย่าเล่นเยอะนะคะ ผู้อ่านก็ให้เล่นพอทำเนานะคะ เล่นพอหอมปากหอมคอพอ เพราะว่าไม่ได้ โชครุนแรงอะไรมากนะคะ โชคพอมีบ้าง พอเสี่ยงดวงได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วทำงานจะได้เงินมากกว่านะคะ ตรงนี้ทำงานจะได้เงินมากกว่านะคะ ก็ โดยรวมแล้วสำหรับเดือนมกราคมราศีกุมดีมากนะคะ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ผู้อ่านด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ผู้ชมได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผู้อ่านจะทำคลิปที่เป็นคลิปพิเศษ สำหรับ เอ่อ ไม่ใช่ราศีนะคะ ที่จะเป็นคลิป ที่จะเกี่ยวกับ เอ่อ พลังศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณ เป็นเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางอยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ จะเป็น เป็นแนวนี้ซึ่งไม่มีวันหมดอายุนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เราเลื่อนผ่านแล้วคลิปเด้งขึ้นมาเนี่ย แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณจริงๆ ก็จะเป็นการทำนายของคุณในช่วงนั้นใน ใน ขณะนั้นนะคะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ จนจบคลิปและพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ